KOOHOOPodcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
ทุกเส้นทางการเดินของเรานะครับ น้อยมากครับที่อุปสรรคมันจะไม่เข้ามากล้ำกลายเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่ไม่ถูกใจสิ่งที่ไม่คาดฝันมักจะมาอยู่เสมอนะครับ เราเรียกมันว่าอุปสรรค เราเรียกมันว่าบททดสอบครับ ก็อยู่ที่ว่า ทั้งตัวเราทั้งร่างกายและจิตใจ จะตั้งสติและฝ่าฟันมันไปอย่างไร เหมือนกับทางเดินทางหนึ่งแหละครับ ถ้าเกิดว่ามีก้อนหินก้อนใหญ่อาจจะใหญ่โตเหมือนภูผา มาขวางหน้าเอาไว้ สิ่งที่เราจะเลือกทำได้ หนึ่ง นั่งอยู่เฉยๆ ตัดพ้อชีวิต แม่งโดนรังแกละ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ นั่งรอมันอยู่ตรงนี้ โทษคนอื่นดีกว่า รอความช่วยเหลือ เราค่อยว่ากัน หรืออย่างที่สองครับ เราจะตั้งสติรับรู้รับทราบยอมรับว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นลองหาทางเดินข้ามมันไหมล่ะ เดินอ้อมมันก็ได้ อย่างน้อย เราก็น่าจะได้หาทางออกดู อย่างน้อย เราก็น่าจะได้เห็นอะไรที่แปลกออกไป สำคัญที่สุด ทันทีที่เราลงมือทำ เรา ก็จะมีโอกาสมากขึ้นครับ ดังนั้นเอาเป็นว่าในวันนี้ ช่วงเวลาที่ NBA ช่วงเวลาที่เกมทั่วโลก ยังไม่มีท่าทีที่จะกลับมาแข่งขันกันได้ในโลกของกีฬานะครับ ท่ามกลางอันธพาลร้าย <coughs> อย่างโควิด สิบเก้า เราลองมาหาทางคิดกันหน่อยครับ เรามาพลิกหน้าพลิกหลังสะกิดแล้วก็ขึ้นบนกันว่า ในเมื่อฤดูกาลมันเริ่มช้าแบบนี้อะไรคือข้อดีที่ตามมาไปหาคำตอบกันครับ
Basket count, touchdown!
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Basket Count Touchdown นะครับ รายการ American Games ที่จะทำให้คุณร้องว้าวนะครับ ไปพร้อมๆกันครับ รายการ American Games แท้ๆเลยนะครับ ตั้งแต่จัดมาเนี่ย นี่ตอนที่ ห้าสิบ แล้วมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ จะครบหนึ่งปีแล้วนะครับ แทบจะไม่ได้จัดอย่างอื่นเลยฮะ ยังคงเป็น Basketball อเมริกันฟุตบอลอยู่นะครับ ขอบคุณก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนนะครับ ผมพันศิริวิเชียคุปผู้จัดของคุณ ขอขอบคุณหลายๆข้อความที่ส่งกันเข้ามานะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันกับ Basket Count Touchdown นะครับ มีคุณไม้คุณพล ใช่ไหมเนี่ย คุณากร ขออภัยนะครับ คุณไม้คุณากรนะครับ จากพระจอมเกล้าธนบุรีบางมดนะครับ ส่งเข้ามาขอบคุณมาก นะฮะ เป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมเลย เช่นเดียวกันกับคำถามที่ส่งกันเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเวลาเดี๋ยวจะทยอยตอบให้ แต่ว่าวันนี้โดนกำชับมาอย่างเร่งด่วนโดย เอ่อ พลจักรวาลเอก สุดยอดด็อกเตอร์ ศาสตราจารย์ พอปบอกว่าห้ามเกิน สามสิบ นาทีนะครับ เกินไปวินาทีละ สิบห้า บาท โอ้โห แพงมากเลยนะ วินาทีละ สิบห้า บาท ผมนี่ไม่กล้าเกินเวลาเลยครับ ดังนั้นผมคงจะต้องรักษาเวลาอย่างยิ่งยวดนะครับ นอกเสียจากว่าจะมีคุณผู้ฟังโทรมาหรือว่าส่งคอมเมนต์เข้ามาพร้อมจะช่วยผมจ่ายหรือว่าจะไปช่วยกันคุกเข่าอ้อนวอนทางคุณพ็อปว่าขอจัดให้มันยาวขึ้นได้ไหม สามสิบ นาทีเนี่ยหาวยังไม่เสร็จเลยครับ เวลาก็หมดแล้ว <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอ้าวไปกันเลยดีกว่าครับ มันจะเสียเวลาแบบนี้แหละ มันถึงไม่ทันกันสักที มันถึงไม่ทันกันสักเทปนะครับ เปิดรายการกันนะครับ ก็แน่นอนครับ Basketball NBA ยังคงเจอ มรสุมนะครับ ยังคงเจอเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับโควิดเข้ามาเล่นงานนะครับ ทำให้ฤดูกาลยังหาท่าทีที่จะเปิดไม่ได้ นัก Basketball ก็มีหลายคนที่ยังคงต้องเจอภาวะเจ้าโควิด สิบเก้า เล่นงานอยู่บางคนป่วยนะครับ บางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เลยนะที่ป่วย คนที่ดูน่าสงสารมากๆก็คือทางด้านของคาร์ล แอนโทนี ทาวน์สนะครับ เขาออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วก็ครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ติดโควิด สิบเก้า หมดเลยนะครับสำหรับทางด้านของเอ่อเจ้าแคทนะครับเซนเตอร์ดาวรุ่งจากมินนิโซตาทีวูฟแต่ก็เข้มแข็งออกมาให้สัมภาษณ์ที่ดี คุณแม่เขาเนี่ยหนักถึงขั้นโคม่าเลยนะครับ มีไข้ขึ้นสูงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีภาวะปอดอักเสบ ก็มาถึงตรงนี้เท่าที่ตามข่าวเหมือนกับว่าอาการจะดีขึ้น คุณพ่อดีขึ้น แต่คุณแม่ยังทรงๆอยู่นะครับอ่ะแต่ก็เอาเถอะไม่ทรุดไปก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีแล้วนะครับ ขอให้กำลังใจแล้วกัน ถ้าส่งไปถึงได้นะครับ Hey Cat, hope your parents feeling better as soon as possible. Good luck man. เอาละครับ ว่ากันต่อ ณ ตอนนี้นะครับ การกลับมาของ NBA ถือว่ายังไม่แน่นอนนะครับ ก็คงเหมือนกับกีฬาอื่นๆทั่วโลกแหละครับ ความคืบหน้ายังมีไม่มากนักนะครับ ยิ่งเป็นฟากฝั่งของสหรัฐอเมริกา ยิ่งข่าวของโคโรนาไวรัส มันกำลังหันหัวไปใช้บริการสหรัฐครับ ให้เป็นฮับต่อไป พูดถึงฮับเนี่ยคุณสมัครพรีเมียมกันหรือยังครับ <laughs> เขาอุตส่าห์รณรงค์ให้อยู่บ้านนะเนี่ยเจริญพรฮับเนี่ยนะฮะ อุ๊ยไม่เอาไม่พูดเราไม่ลามกเราไม่ลามกนะครับ เขาบอกว่าฮับต่อไปของโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับจะไปกันที่สหรัฐอเมริกาครับ หลังจากป่วนเอเชีย แถวแถวจีน ไต้หวันฮ่องกง ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาบ้านเราไปตะวันออกกลางเข้ายุโรป อยู่พักใหญ่ ตอนนี้เดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ แล้วก็แอฟริกานะโดนบ้างแล้วแต่โดนน้อยหน่อยนะครับ ดูแล้วเนี่ย มันลุกลามไปทั่วโลกครับหมุดหมายต่อไปที่องค์การอนามัยโลกคาดการณ์และเตือนทุกวันอย่านิ่งนอนใจนะครับสหรัฐอเมริกามีโอกาสเหลือเกินครับ ที่จะเป็นเหยื่อรายต่อไป ที่จะรับไม้ต่อจากอิตาลีคำว่ารับไม้ต่อจากอิตาลีสามารถตีความได้อย่างน่ากลัวครับ แน่นอนว่าอิตาลีเนี่ยเป็นชาติชิลมากก็ น่าจะชิลกว่าบ้านเราอีกนะนะครับทำให้เป็นเหตุผลที่อิตาลีมีคน ล้มป่วยเยอะมาก มีคนเสียชีวิตเยอะนะครับ เลยสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ อิตาลี เข้าถึงทรัพยากรทางการแพทย์ได้ยาก นะครับ มีสภาพอากาศ มีสภาพของวัฒนธรรมที่เอื้ออำนวยให้โรคนี้ ซึ่งต้องการคนที่มีระเบียบวินัยดี ซึ่งต้องการการเป็นระเบียบของสังคม สังคมไหนไม่มีระเบียบ สังคมไหนไม่จริงจัง สังคมไหนมัวแต่ง้างกันอยู่ไม่ทำตามอย่างเคร่งครัด โอกาสที่โคโรนาไวรัสจะเข้าไปโจมตีมีสูงมาก สหรัฐอาจจะไม่ถึงกับเป็นชาติที่ไม่มีระเบียบวินัยซะทีเดียว ไม่ใช่ชาติที่เหมือนกับว่าสบายๆทำอะไรตามใจ คืออเมริกันแท้ เราไม่เคยเห็นเรื่องแบบนั้นนะครับ แต่ไม่ได้ถึงกับว่าเป๊ะมากนักซะทีเดียว เขาก็จะมีความคิดอะไรของเขา แต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้น่ากลัวคือคำเตือนจากรัฐอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ อุปกรณ์ทางการแพทย์อาจจะยังไปไม่ถึงนะครับ ดังนั้นก็ถือว่า ต้องเอาใจช่วยสหรัฐอเมริกากันด้วยนะครับ ด้วยความที่ว่าโคโรนาไวรัสกำลังหันหัวเรือมาทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละครับ หลายๆอย่างมันก็เลยต้องชะลอต้องหยุดกันเอาไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นเรื่องกีฬากลับมาเมื่อไหร่คงต้องรอนิ่งๆครับ อย่าว่าแต่ความหวังจะเล่นแบบปิดสนามเลยนะครับ เล่นแบบไม่มีคนดูเนี่ย มันยังดูแล้วเหนื่อยมากจริงๆครับ พูดกันตามข้อมูลที่เห็นนะครับ แต่เมื่อให้ฤดูกาลของ NBA ที่เหลืออีกทีมหนึ่งเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบ เกมแล้วนะครับ บางทีมเหลือ สิบห้า เกมด้วยซ้ำไป ทำอย่างไรเล่าที่จะทำให้มันเดินต่อไปได้ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักมากๆ เพราะสถานการณ์ณปัจจุบันของ NBA มีการสั่งห้ามถึงขนาดว่าสนามซ้อม นะครับ สนามซ้อมเนี่ยเขายังไม่ให้เข้าไปรวมตัวกันซ้อมเลยนะครับ อยู่บ้านไปครับ โอกาสจะเปิดสนามซ้อมใช้ Facility เข้าไปเล่น พวกฟิตเนส พวก Equipment ต่างๆนะครับ กระแดะมากเลยอีกทีหนึ่งไปเล่นฟิตเนส หรือว่าไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือออกกำลังกาย ยังเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ มีแต่ให้นักกีฬาเก็บตัวในที่พักนะครับ แล้วก็จัดโปรแกรมฝึกซ้อมต่อไป เรื่องนี้เออดูแล้วก็ก็น่าสนใจมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคุณเป็นแฟนกีฬาไทย คุณคงได้ยินมาอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็คือว่าเราอยากให้นักกีฬาของเราโดยเฉพาะทีมชาติ เก็บตัวกันอย่างยาวนาน ให้มันอยู่กันนานๆครับ มันจะได้เข้าอกเข้าใจระเบียบวินัยจะได้เป๊ะ สภาพร่างกายจะได้ดี แต่ตอนนี้ครับไอ้ภาวะแบบนี้ของโลกเนี่ย ซึ่งผมว่ามันเป็นบททดสอบสำคัญมากเลยนะ ภาวะที่รวมตัวไม่ได้ ภาวะที่มีโค้ชมาจ้ำจี้จ้ำไชไม่ได้ ระเบียบวินัย ของแต่ละคนสำคัญมากครับ พิสูจน์กันเลยว่า <coughs> คุณควรจะมีค่าเหนื่อยแพงหรือไม่นะครับ ก็คงต้องรอดูกันต่อนะว่ากลับมาแล้วสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไร ว่ากันทั้งโลกเลยนะครับ นักฟุตบอลเองก็ใช่นะครับนักกีฬาทุกชนิดแหละครับ พวกมือโปรที่ถูกเบรกไปเนี่ยน่าสนใจมากว่าการที่เขาไม่ได้อยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมแล้วเขาจะดูแลร่างกายได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนเรื่องที่ NBA เขาพยายามทำให้มันคืบหน้าอยู่นั่นก็คือเขาประชุมกันแทบจะทุกสัปดาห์เลยนะครับ conference บ้าง เป็นส่งจดหมายบ้าง แล้วก็จะมีให้ข่าวอย่างอดัมซิลเวอร์นะครับเขาออกมาครับเรื่องกำหนดวันที่จะกลับมาแข่งขันก็มีการอัปเดตความเป็นไปได้นะครับเขาว่ากันว่าในการประชุมครั้งล่าสุดโอเคละมันกลับมาได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่เขาก็พร้อม เมื่อนั้นนะครับแต่นี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าโครงการของรัฐนโยบายว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างไรแต่เขาเริ่มที่จะขีด deadline เอาไว้ครับเขาบอกว่าฤดูกาลที่เหลืออีกประมาณไม่เกินยี่สิบนัดต่อทีมอยากจะให้เริ่มช้าที่สุดเนี่ยอยากจะให้ลงแถวๆหนึ่งกรกฎาคมนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่ารอบชิงชนะเลิศหรือว่าที่เราเรียกกันว่า NBA Finals นะครับจะลงสัปดาห์วันแรงงานของสหรัฐอเมริกาครับซึ่งปีนี้เนี่ยตรงกับวันที่เจ็ดกันยายนเท่ากับว่าหากเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงช้าที่สุดที่นักกีฬา NBA จะเรียกเข้าสู่แคมป์กันก็คือสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่สามของเดือนมิถุนายนนะครับก็ให้ซ้อมก่อนหนึ่งสัปดาห์เริ่มเปิดกันก็กรกฎาคมนะครับวันที่หนึ่ง นะเออก็เรียกว่ามาถึงก็วันชาติอเมริกาเลยอ่ะวันที่สี่หวดเลยฮะช่วงนี้หวดกันหน่อยนะครับหวดกันแถวๆสักต้นกรกฎาคมเพื่อให้มันจบแบบนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่ามัน รอบชิงมันจบได้เออรอบชิงมันเริ่มได้กันยายนก็จะจบสักกลางเดือน โดยปกติแล้วทั่วๆไปนะครับฤดูกาลของ NBA เนี่ยจะเริ่มกัน ช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็เป็นไปได้ครับแบบนั้นเนี่ยว่าถ้าเกิดสมมติมันไปจบกันยายนจริงๆเลื่อนก็คงเลื่อนอีกไม่มากเผลอๆนะครับถ้าฤดูกาลนี้จบกลางเดือนกันยายนได้ด้วยการเริ่มฤดูกาลที่เหลือในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับฤดูกาลหน้าเราอาจจะได้เห็น NBA เริ่มต้นตรงเวลาหรือว่าเลื่อนไปไม่มากนักก็ได้ซึ่งจากเดิมเขามองไว้นะครับว่าอาจจะต้องขยับไปแถวๆช่วงสักพฤศจิกายนด้วยซ้ำไปต้องดูในเรื่องบริหารการจัดการนะครับเอาล่ะปูมาทั้งหมดในเราก็ทราบความคืบหน้ากันไปแล้วนะครับสิ่งที่จะคุยกันในวันนี้นั่นก็คือว่า เราเอาเกณฑ์ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้คือกรกฎาคมเป็นหลัก ถ้าเกิดว่า NBA เริ่มต้นได้จากจุดนั้นจริงๆนะครับหาก NBA สามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ตีซะว่าเร็วที่สุดคือพฤษภาช้าที่สุดคือกรกฎาคมถ้ากลับมาแล้วมันจะมีเรื่องไหนบ้างนะครับเราติต่างกันเลยครับเรามโนกันเลยครับว่ามันจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจของ NBA ที่จะเปลี่ยนแปลงไปน่าจับตามองกันที่ไหนกันบ้าง เมื่อฤดูกาลมันเริ่มช้าหรือว่ากลับมาเริ่มได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับตามที่เป็นข่าว เรื่องแรกที่มองเห็นเลยนะครับเรื่องแรกที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากดูนั่นก็คือการกลับมาของ เควิน ดูแรนต์ เค ดี ครับ ทุกคนทราบดีว่าตั้งแต่ที่เขาย้ายออกจาก Golden State Warriors นะครับหนึ่งในนัก Basketball ที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้สำหรับผมเขาอยู่ในระดับเดียวกับคาวายเลโอนาร์ดอยู่ในระดับเดียวกับเนี่ยก็ระดับท็อปเลยเนี่ยสองคนในโลกเนี่ยนะครับคาวายเลโอนาร์ดกับเอ่อเควินดูแรนต์ที่เหมือนกับว่าเป็นตัวพลิกเกมเป็นตัวจบเกมที่ดีที่สุดในโลกสองคนนี้เลยครับเกรดเดียวกันเนี่ยผมว่า เป็นเป็นคนที่น่าเสียดายมากที่ฤดูกาลไม่มีเขานะครับ แต่ถ้าเกิดฤดูกาลมันช้าแบบนี้มันกลับมาจริงๆเดือนกรกฎาคม มีโอกาสเลยครับที่เราจะได้เห็น ทางด้านของเควินดูแรนต์กลับมาเล่นให้กับบรุกลินเนสได้นะครับ อย่างน้อยก็เพลย์ออฟนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าซูเปอร์ระดับซูเปอร์สตาร์ระดับท็อปอย่างเขาเนี่ย ยังไม่ได้เล่นเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ จากอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายฉีกในรอบเพลย์ออฟฤดูกาลที่ผ่านมา ไหนจะ ซวยซ้ำซวยซ้อนเป็นหนึ่งในสี่ผู้เล่นของบรุกลินนะฮะที่ติดเชื้อโควิด อย่างไรก็ตามนะครับ จากการที่ดู schedule ที่เขาจะกลับมาแล้วเนี่ย ทีมแพทย์ประเมินเอาไว้ล่าสุดก่อนติดโควิด สิบเก้า นะครับ เควินดูแรนต์จะกลับมาได้ช่วงเดือนมิถุนายน จากการที่เขาลงฝึกซ้อมเรียนภาพซ้อมของเขาแล้ว เท่ากับว่าถ้าฤดูกาลมันมากรกฎาคมจริง ๆ เราจะได้เห็นเควินดูแรนต์เล่นตั้งแต่ฤดูกาลที่เหลืออีกสิบกว่าเกมนี้เลยนะครับ ในเพลย์ออฟก็จะได้เล่นนะครับ ยิ่งช่วงสิงหาคมก็น่าจะเริ่มดูดีแล้วนะ ร่างกายน่าจะประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ ทีนี้ก็น่าสนใจเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าเกิดเรามองในมุมของ ตำแหน่งเพลย์ออฟสำหรับทางด้านบรุกลินเนสนะครับณปัจจุบันพวกเขาอยู่ในลำดับที่ เจ็ด ครับ แล้วถ้าเกิดว่ารักษาเนื้อรักษาตัวเข้าเพลย์ออฟได้ในลำดับที่ เจ็ด โอ้โห สิ่งที่ NBA ต้องการอย่างมากในการที่จะ ประคับประคองให้ฤดูกาลนี้ผ่านไปได้ นั่นก็คือเรื่องของเรตติ้ง ถ้าเจอถ้าเกิดว่าจบที่ เจ็ด จริงๆ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เควินดูแรนต์จะพาบรุกลินเนสชนกับทางด้านของโตรอนโตแรปเตอร์ส คู่ประกบในฝันเหมือนกันฮะ เราจะได้เห็นเควินดูแรนต์ซัดกับทางด้านของปาสกาลเซียคัมครับ อืม เออ น่าสนใจนะบรุกลินเจอแชมป์เก่าโตรอนโตแรปเตอร์ส หรือถ้าบรุกลินไม่สามารถจะเกาะที่ เจ็ด ไว้ได้ ร่วงมาที่ แปด โอ้โห คราวนี้ละโคตรมันเลยฮะ มวยคู่เอกเลยครับ ยิ่งกว่าทางด้านของ เค ดี ชนกับปาสกาลเซียคามอีกครับ เค ดี จะชนกับยานิส อันเดโตคูอัมโบของมิลวอกกี้บัคส์ครับ สู้ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นคู่ที่น่าดูแน่ๆ นี่คือประเด็นแรกที่น่าสนใจหากฤดูกาลกลับมาได้ในช่วงเดือนกรกฎาคม นี่เป็น เรื่องที่น่าสนใจที่เราพยายามจะมองหากันครับ เมื่อฤดูกาลมันจะเริ่มช้ามันจะกลับมาช้าฤดูกาลที่มันเบรกไปแบบนี้นะครับ ประเด็นที่ สอง ข้อที่สองเนี่ยนะครับที่น่าสนใจเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของ Golden State Warriors ครับ น่าสนใจยังไง Golden State Warriors จากทีมที่เข้าชิง NBA สี่ซะห้าฤดูกาลติดกัน เป็นทีมที่ได้แชมป์บ่อยครั้งในช่วงครึ่งทศวรรษหลัง แต่ปีนี้อย่างที่ทราบกันครับ ตัวหลักย้ายออก ตัวหลัก retire แล้วก็ตัวหลักบาดเจ็บ จนกลายเป็นทีมบ๊วย ทีมที่ผลงานห่วยที่สุดของฤดูกาลนี้ เหมือนไม่มีอะไรแล้วครับ แต่ การบาดเจ็บนานๆ แล้วมาบวกเข้ากับว่าเจอภาวะลีก ปิดลีกเลื่อน ก็ทำให้แฟนๆของ Golden State Warriors ยังพอจะมองโลกในแง่นี้ได้บ้าง เพราะถ้ากลับมาเดือนกรกฎาคมจริงๆ พวกเขาอาจจะได้เห็นหนังตัวอย่างครับ อาจจะได้เห็นหนังตัวอย่างว่าฤดูกาลหน้า Golden State Warriors ก็ยังเป็นทีมที่ดี เป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามีโอกาสสูงมากที่เราจะได้เห็นเคลย์ทอมสัน เราจะได้เห็นสตีเฟนเคอร์รีและเดรมอนกรีนกลับลงสนามพร้อมกันเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้นะครับ ทั้งสามคนมี กำหนดการจะกลับมาลงสนามภายในเดือนกรกฎาคมนี้อยู่แล้วครับ เคลย์ทอมสันจำไว้เลยครับ เค ดี มาเมื่อไหร่ เคลย์ก็มาเมื่อนั้นนะครับ เจ็บไม่ต่างกัน เจ็บไม่ผิดกันมากนัก ดังนั้นก็เป็นไปได้นะครับ ยิ่งทั้งสามคนได้สัมภาษณ์เสมอเลยครับว่าอยากเล่น อยากจะเล่นสักอย่างน้อยก็เกมสองเกมนะครับ ที่จะ ส่งท้ายฤดูกาลนี้ ซึ่งถ้าเกิดมาเป็นแบบนั้นเราก็มีโอกาสที่จะเห็นเลยนะครับ มันจะเป็นภาพเชิงสัญลักษณ์ มันจะเป็นการแสดงออกว่าในอนาคตทีมนี้จะเอาอย่างไร แน่นอนทุกคนกลัวว่า Golden State Warriors มันจะแตกแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นทีมที่เหมือนว่าโดนลอยแพแล้วผลงานปีนี้ก็ไม่ดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าสามคนนี้กลับมา บวกเข้ากับ Andrew Wiggins ที่ไปเอามาไว้แล้วจาก Minnesota T-Wolves เล่นกันได้ เฮ้ย น่าสนใจ แล้วอย่าลืมว่าผลงานห่วยๆแบบนี้มันก็มีข้อดีครับ ฟ้าใสหลังฝนพรำ มันก็ดีอยู่แล้วครับ เพราะปีหน้า Golden State Warriors ก็มีโอกาสสูงที่จะ จับลูกปิงปอง ในการจัดลำดับทีมดราฟต์ได้ลำดับต้นๆ ถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลูได้ตัวดีๆขึ้นมาแล้วเล่นได้เลย เฮ้ย ปีหน้ามันจะมี ห้า คนตัวจริงที่เล่นได้เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ อาจจะคาดหวังอะไรไม่ได้ เพราะว่า Warriors ไม่เข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ แต่ ในเรื่องของอนาคตเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่หลายคนจับจ้องกันอ้อแน่นอนครับ คล้ายๆกับ เค ดี เลยครับ คล้ายๆกับ เค ดี การกลับมาของทั้งเคอรี่ทั้งเคลย์ทอมสันแล้วก็เดรมอนกรีนพร้อมกัน ในนามของ Golden State Warriors เป็นสิ่งที่แฟนๆ NBA อยากเห็นและ NBA อยากได้ เชื่อแน่ว่ามันจะเป็นทีมที่ไม่ได้ลุ้น Play-off แต่ว่าเรตติ้งดี หากมีการถ่ายทอดสดช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ เอาล่ะ ว่ากันไปสองเรื่องแรกแล้วนะครับ ผมยังมีอีกสักเรื่องสองเรื่องที่จะนำมาพูดคุยกันนะครับในช่วงเบรกที่สองนะฮะดูกันว่าอ้าวในในฤดูกาลมันก็กลับมาช้าแล้วเนี่ยมันผิดปกติไปแล้ว เรื่องดีที่จะตามมายังพอมองเห็นอยู่ครับ ไปติดตามกันเลยครับ ช่วงหน้า แต่ตอนนี้พักหายใจก่อนนะ ตามกันต่อนะครับในช่วงที่สองเบรกที่สองนะครับเราทำเวลาหน่อยครับตอนนี้เนี่ยน้ำก็ไม่ได้จิบเลยเนี่ยโอ้โหต้องรีบจัดปัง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 เวลามันมีน้อยนะครับ กับโจทย์เดิมครับหากฤดูกาลนี้กลับมาในช่วงเดือนกรกฎาคมการรอคอยที่แสนยาวนานมันจะมีอะไรดีบ้างให้เราได้ลุ้นเมื่อกี้เราว่ากันไปแล้วกับการกลับมาของ เค ดี มีโอกาสสูงที่จะได้เห็นการกลับมาของ Golden State Warriors ก็มีโอกาสสูงที่จะได้เห็นสิ่งต่อมาครับสิ่งต่อมาที่เราจะได้เห็นกันแน่ๆนั่นก็คือการได้เลี้ยงส่งแอร์แคนาดาครับ แอร์แคนาดาคือใครถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดู Basketball คุณเป็นนัก Basketball คนที่ดู NBA มาอายุประมาณผมสักสามสิบกลางๆสี่สิบแอร์แคนาดานี่ก็คือวินส์คาร์เตอร์นะครับ คงจำกันได้นะครับในวันที่รูดี้โกแบร์ มีข่าวออกมาว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนมีข่าวว่า NBA suspended เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด วันนั้นทางด้านของวินส์คาร์เตอร์ลงสนามครับแล้วก็จะลงทันใดที่เขาประกาศขึ้นมาว่าเลื่อนอย่างไม่มีกำหนด เท่ากับว่าเกมนั้นมันเป็นเกมสุดท้ายอย่างไม่เป็นทางการของวินส์คาร์เตอร์เลยครับ ผู้เล่นที่อยู่ใน NBA มากว่าสี่ทศวรรษเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ปลุกให้ NBA ยุค สองพัน เป็นลีกแห่งความเร้าใจโดยเฉพาะการ dunk นะครับตลอด ยี่สิบสอง ฤดูกาลวินส์คาร์เตอร์เนี่ยมีเกียรติประวัติอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับได้เหรียญทองโอลิมปิกปี สองพัน นะฮะกับท่า dunk กระโดดข้ามคู่แข่งไป dunk แม่งเอ้ยอย่างกับแข่งสแลมดังเลยอะแต่ว่ามาทำในเกมจริงฮะ ได้แชมป์สแลมดังปี สองพัน ได้เป็น rookie first team ปี เก้าสิบเก้า ได้เป็น rookie ยอดเยี่ยมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ติดออลสตาร์ทั้งหมด แปด สมัยนะครับ สองพัน ถึง สองพันเจ็ด แต่ว่าปี สองพันสอง ไม่ได้เล่นนะครับจากอาการบาดเจ็บเป็นหนึ่งในห้าของประวัติศาสตร์ NBA นะครับมีเพียงห้าคนเท่านั้นเองนะครับที่สามารถทำระดับ สองหมื่นห้าพัน แต้ม หกพันห้าร้อย rebound สี่พันเจ็ดร้อย assist แปดร้อย บล็อก แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย steal แน่นอนนะครับการจบฤดูกาลซึ่งถ้าเกิดว่ามันตัดจบไปแบบนั้นมันตัดจบไปโดยไม่ได้กลับมาเลยไม่ได้บอกลากันเลยมันกลับมาไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าวินส์คาร์เตอร์อาภัพเหลือเกินครับไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ไม่ได้แม้แต่จะพูดลากันสักคำ ตำนานคนนั้น จะจบเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยความพยายามที่ NBA จะกลับมา หากกลับมาได้จริง เรื่องที่ค้างคาเรื่องที่คาใจอยู่ข้างในลึกๆมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้นะครับตามข่าวว่ากันว่าสิบห้าเกมที่เหลืออยู่ของวินส์คาร์เตอร์ไม่ว่าจะเล่นที่ไหนก็ตาม แฟนๆรอต้อนรับแฟนๆรอ farewell เขาทุกที่ที่เขาไป และในโปรแกรมสิบห้าเกมที่เหลืออยู่มันมีสองเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับแน่นอนล่ะเกมสุดท้ายนะครับที่แอตแลนตาจะเล่นในบ้าน บรรยากาศดีแน่นอนนะครับแม้ว่าแอตแลนตาอาจจะไม่มีความผูกพันกับวินส์คาร์เตอร์มากนักแต่แอตแลนตา นะครับแต่แอตแลนตาก็คือทีมสุดท้ายของเขานั่นแหละ ดังนั้น ก็คงจะต้อง เป็นวิธีการ ที่ส่งท้ายกันอย่างน่าประทับใจผมเชื่อแบบนั้น นะครับ อีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเกมที่เขาจะต้องไปเยือน เอ่อทางด้านของ Toronto Raptors นี่แหละ สำคัญเลยครับ ณ ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยว่า Vince Carter จะ retire ที่ไหน แต่หนึ่งในนั้นหนึ่งในสิ่งที่เขาสร้าง ความจดจำ สร้างความทรงจำ ถามแบบนี้ดีกว่าว่าทีมไหนที่ได้ประโยชน์จากการเล่นของวินส์คาร์เตอร์มากที่สุดตลอดอาชีพ แฟนจำภาพเขากับทีมทีมไหนมากที่สุด โอเค หากคุณมองในเรื่องของผลการแข่งขันอาจจะเป็น New Jersey Nets หรือว่า Brooklyn ในปัจจุบัน หากแต่มองเรื่องของภาพจำ branding ที่ชัดเจน ผมว่ายังไงนะครับ Toronto Raptors คือทีมที่ได้รับประโยชน์จากการเล่นของ Vince Carter การดำรงคงอยู่ของ Vince Carter มากว่า สี่ ทศวรรษใน NBA ครับ ดังนั้นการไปเยือน ที่แคนาดาที่โตรอนโตเป็นครั้งสุดท้ายในอาชีพ เป็นเรื่องน่าจดจำเป็นอย่างยิ่งครับ ประเด็นสุดท้ายที่เอามาพูดกัน นั่นก็คือเราจะได้คำตอบแบบไม่ค้างคาครับ การกลับมาของ NBA ไม่ว่าจะช้าจะยืดจะยาวแค่ไหน แต่มันก็จะได้ในสิ่งที่ เราได้คำตอบขาดกันไปเลยนะครับ กับการพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของสองรางวัลใหญ่ เริ่มต้นจากรางวัล Rookie ยอดเยี่ยม of the Year นะครับ แน่นอนครับมันตัดวงชิงกันเพียงแค่ สอง คนเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือจามอรันครับ เด็ก draft เบอร์อันดับต้นๆ จากเมมฟิส กริซลี่นะครับ แล้วก็ซีออนวิลเลียมสันนะไอหมูอ้วน ไอไส้อ่อนนะฮะ ไอหมูบิน จากทางด้านของ New Orleans Pelicans ก็ถือว่าวัดกันมาตลอดนะครับ คนหนึ่งเจ็บไปตลอดตั้งแต่เริ่มนะครับ อีกคนหนึ่งก็ได้เล่นแล้วก็ทำได้ดี แต่ทันทีที่ซอนวิลเลียมสันกลับมาผลงานประจักษ์แน่ชัดดีกว่ากันเห็นเห็น นะครับซีออนวิลเลียมสันเล่นไปทั้งหมด สิบเก้า เกมนะครับ แต่สร้างค่าเฉลี่ย ยี่สิบสามจุดหก แต้ม หกจุดแปด rebound สองจุดสอง แอสซิสต์นะครับ เกมเกมหนึ่งเล่นอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ขณะที่จามอแรนครับ เล่นไปแล้ว ห้าสิบเก้า นัด เป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับ เฉลี่ย สิบเจ็ดจุดหก แต้ม หกจุดเก้า แอสซิสต์แล้วก็ สามจุดห้า rebound ถ้าเล่นจบครบทั้งฤดูกาลมันก็จะได้ตัดสินกันไปเลยครับ ว่าใครเหมาะสม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทาง อี เอส พี เอ็น เขาก็ไปทำสำรวจมาฮะ เขาก็ไปสำรวจจาก เจ็ดสิบ สื่อนะครับ ให้มาโหวตกันนะครับ ให้มาโหวตกัน ซึ่งคาดว่า เจ็ดสิบ สื่อเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบ ของสื่อสารมวลชน ก็จะเป็น เจ็ดสิบ คนที่มีโอกาสได้โหวตจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าฤดูกาลนั้นกลับมา พวกเขาโหวตกันออกมาเนี่ย ผลขาดกระจุยเลยครับ กลายเป็นว่าจามอรันครับ ได้รางวัลของความสม่ำเสมอไปถ้าโหวตกันณวันนี้ จามอแรนจะได้รางวัล Rookie of the Year นะครับ เจ็ดสิบ คนเลือกให้เขา มาอยู่ในลำดับที่หนึ่งทั้งหมดเลยครับ ตามมาด้วยซิออนวิลเลียมสันนะครับ ไม่มีใครโหวตให้เขามาเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะโหวตให้เขาเป็นที่สองทั้งนั้น ก็แต้มก็จะขาดนะครับ สามร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นั่นก็ถือว่าถ้าเกิดเรื่องกันนะตอนนี้ Rookie of the Year จะเป็นจามอแรนนะครับ ซึ่งก็โอเคเห็นด้วย แต่รางวัลใหญ่ครับ รางวัลใหญ่ที่ยังถกเถียงกันอยู่อย่างยาวนาน นั่นก็คือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่านะครับ ก่อนที่ฤดูกาลจะจบลงไปเนี่ย มีอยู่แค่สองคนครับที่เป็นม้าเต็งเลยฮะ ที่เป็นม้าเต็งเลยเนี่ยนะครับว่าสมควรจะได้รับรางวัลเป็นอย่างยิ่ง คนแรกครับหนุ่มใหญ่วัย สามสิบห้า เขาคือคิงของ NBA นะครับ นั่นก็คือเลบรอนเจมส์ ผู้นำที่แท้จริงของเลเกอร์สนะครับ ทีมที่มีสถิติดีที่สุดของสายตะวันตกนะครับ พาทีมชนะไป สี่สิบเก้า แพ้ไป สิบสี่ มีสถิติส่วนตัวที่หรูหราน่ากลัวมากๆนะครับ เฉลี่ยไป ยี่สิบห้าจุดหก แต้ม เจ็ดจุดเก้า rebound และ สิบจุดหก แอสซิสต์นะครับ ซึ่ง สิบจุดหก แอสซิสต์เนี่ย สิบจุดหก แอสซิสต์ของเขาเนี่ยเป็นผู้นำของลีกในตอนนี้ด้วยนะครับ ด้วยผลงานแบบนี้ของทั้งส่วนตัวและของทั้งทีม ยิ่งมองว่าอายุ สามสิบห้า ด้วยนะ ไม่แปลกเลยครับ ถ้าเกิดว่าเลบรอนเจมส์จะได้รางวัลนี้ไป อีกหนึ่งคนที่เบียดกันมานะครับ นั่นก็คือยานิส อันเดโตคูอัมโบครับ จากมิลวอกกี้บัคส์เจ้าของสถิติเฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดหก แต้มนะครับ สิบสามจุดเจ็ด rebound ห้าจุดแปด แอสซิสต์นะครับ ส่งให้บัคส์เป็นทีมที่ชนะมากที่สุดใน NBA ตอนนี้นะครับ ชนะถึง ห้าสิบสาม แพ้ไปแค่ สิบสอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่จะมีลุ้นในตำแหน่ง เพลย์ออฟ อ๋อเอาไป ในตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่าในฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนคนอื่นที่รอสอดแทรกอยู่ก็จะมีอย่างเจมส์ฮาร์เดนของฮิวสตันนะครับ ลูก้าดอนชิชของดัลลัส แต่รับรองไม่แซงแน่ครับ ยังไงเสียก็จะเป็นแค่สองคนนี้เท่านั้นเองนะครับมิลวอกกี้บัคส์โดยยานิส อันเตโตคูอัมโบ หรือว่าเลบรอนเจมส์จาก แอล เอ Lakers ครับ ใครดีล่ะ เรื่องนี้ค้างคาใจมาก เรื่องนี้เสียงแตกครับ แฟนๆก็ของใครของมันละฐานเสียงใครก็ฐานเสียงมันนะครับ ก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง แต่ถามผม ผมก็มองว่าถ้าเกิดว่ามันดีทั้งคู่ มันควรจะเป็นมันดีทั้งคู่โดดเด่นมีส่วนร่วมกับเกมของทีมจริงๆทั้งคู่ ก็ควรจะเป็นทีมที่มีผลงานดีที่สุดในฤดูกาลนะครับ ซึ่งผลงานเขาก็ใกล้เคียงกันนะ เพียงแต่ว่าฤดูกาลมันยังไม่จบเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าตัดจบกันแบบนี้ก็ต้องยานิสแหละครับ เหมือนกันครับ เหมือนกับกับรางวัลรุกี้ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ เขาก็ให้สื่อมาโหวตเหมือนกันจัดทำโดย อี เอส พี เอ็น ครับ เขาก็โหวตกันออกมานะครับ ผลคะแนน อืม ก็ค่อนข้างขาดครับ สงสัยมีคนคิดเหมือนพันสิทธิ์เยอะ เพราะผลที่ออกมาเนี่ยนะครับ เป็นยานิส อันเตโตคูอัมโบครับ ชนะไปขาดลอย หกร้อยเจ็ดสิบ แต้ม ต่อ ห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เท่ากับว่าถ้าโหวตกันแบบนี้และตีความกันไป ยานิสก็จะได้ เอ็ม วี พี ฤดูกาลปกติ สอง ปีติดต่อกันนะครับ เป็นคน ก็ก็ก็มีหลายคนที่เคยทำได้มาแล้วนะครับ ช่วงระยะหลังเนี่ยก็จะมีอย่างเคอรี่ที่เคยทำได้มาแล้ว ปี สองพันสิบห้า กับ สองพันสิบหก ได้ สอง ปีติดกันเลยนะครับเลบรอนเจมส์ก็เคยทำได้ครับ ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม แต่ถ้าเกิดว่ามองเป็น คนต่างชาติที่ทำ เอ็ม วี พี สอง ปีซ้อน ก็ถือว่ายาวนานทีเดียวนะครับ เพราะว่าคนล่าสุดที่ทำได้ก็คือปี สองพันสี่ ต่อ สองพันห้า สองพันห้า ต่อ สองพันหก นั่นก็คือสตีฟ เนชนะครับ ถ้าเกิดว่ายานิสทำได้อีกก็จะต่อจากเนชเลยทีเดียวแหละครับ ซึ่งยาวนานมากๆนะครับ นี่แหละครับ เรื่องดีๆที่นำมาชวนกันมองว่า เออฤดูกาลมันมาช้า เราก็อาจจะได้เห็นสิ่งที่ดีที่เข้มข้นขึ้น สิ่งที่เราไม่มีโอกาสได้ดูแน่ๆ ถ้าเกิดว่าฤดูกาลมันจบตามปกติ ชีวิตก็เหมือนกันละมั้งครับ คงอยู่ที่มุมมองนะครับ ปัญหาอยู่ตรงหน้า จะแก้ไหม จะนั่งจมไปกับมัน จะนั่งบ่นกลนด่าว่าใครหนอส่งลงมา หรือว่าจะมองข้ามในภาพรวม แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ สุดแท้แต่ตัวคุณนะครับ ช่วงนี้คงต้องย้ำกันหน่อยครับ ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลสุขภาพให้ดี ต่อสู้เอาตัวรอดให้ได้ อย่าไปหวังพึ่งใครนักเลยครับ กับสถานการณ์แบบนี้ ทำตัวเองให้แข็งแรงไว้ กินให้ดี นอนให้พอ ทำตัวให้สะอาด อยู่ห่างกันสักหน่อยนะครับ อยู่ห่างกัน อยู่ห่างไกล อยู่ห่างๆกันสักสองวาในวันนี้ เพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดี แล้วเราจะกลับมากอดกันได้แน่นขึ้นนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ Basketcount Touchdown ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Basket count, touchdown!